สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้อ้อยมาย่างออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆ อ้อยมาเห็นเอ่อ เอ่อป่าบักเดื่อ ป่าบักเดื่อเพื่อนๆ เพิ่นสุกแล้ว เพิ่นสุกแล้ว เดี๋ยวอ้อยสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งต้นใหญ่เนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสุกหลายปานใดเนาะค่ะ มาเก็บผลไม้ป่าเนาะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเบิ่ง มีฮอดแบล็คเบอร์รี่ เห็นบ่จ้ะ แบล็คเบอร์รี่ สุกแล้ว พู้นเดี๋ยวอ้อยพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งต้นข้างนอก พู้นน่ะ เพื่อนๆ นี่ก็แบล็คเบอร์รี่เพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห แบล็คเบอร์รี่สุกแล้ว ฝั่งนี้สุกแล้วนะคะ อืม เพื่อนๆเบิ่งแบล็คเบอร์รี่ นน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 เห็นบ่จ๊ะ พู้นต้นเพิ่น Oh my love he die ฮะ He die เหรอ นี่เพื่อนๆ เห็นบ่จ๊ะ เพิ่นฮ้อนแฮงนะคะ เนื่องจากอากาศมันร้อนมากนะคะ ที่ฝรั่งเศสตอนนี้ เห็นบ่จ๊ะ มันแห้ง มันแห้งจ้ะเพื่อนๆ พู้นน่ะ อู้เบิ่ง เพื่อนๆ เห็นบ่จ๊ะ นี่ อ้อยสิเก็บไปบ่ม เก็บไปบ่มเอา พู้นน่ะ เห็นบ่ หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ พู้นน่ะ No have เลยเหรอ my love พู้นน่ะปาติดพู้นน่ะ มาดาโม
Quoi?
พู้นน่ะอยู่สูงๆพู้นน่ะเต็มเลยเห็นบ่ เพื่อนๆพู้นน่ะ
Ah, big here.
เออน่ะน่ะ you take for me อู้ my love look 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 นี่ปาติด very big เพื่อนๆเห็นบ่น่ะหน่วยบักใหญ่เลย มาเก็บผลไม้ป่ะนี่ นั่นไว้แล้วเห็นไหม เพื่อนๆ นี่จ้ะ หน่วยใหญ่ เอาไปแช่ตู้เย็นนะเพื่อนๆ กินนะคะ ตอนอากาศร้อนๆเนาะ พู้นน่ะเพื่อนๆ สูงๆพู้นน่ะ เห็นบ่จ้ะ พู้นกิน อู้ เพื่อนๆเบิ่ง อู้ พู้นน่ะ my love upstairs เนาะ he have upstairs
Mm.
ใช่ไหมเรา very big อีกเห็นไหม
Possible take.
อู้ลุกลุกพูดอ่ะ พูดอ่ะมีต้นใหญ่ๆ โอ้ค่ะเพื่อนๆ อุ้ยมีต้นใหญ่ๆเลย my love มาแซ่อัพแซ่นู่นเนาะ No have too much มันตายค่ะเพื่อนๆต้นที่อ้อยเคยมาเก็บ เพื่อนๆเบิ่งหน่วยเพื่อน ดกคักมันยังบ่ทันได้สุกดีเพื่อนๆเห็นบ่ น่ะ น่ะ โอ้ยบ่ทันได้สุกดี เดี๋ยวไปเบิ่งฝั่งพู้นอันนี้เบิ่งเพื่อนๆเพิ่นเหี่ยวเนาะ เพิ่นเหี่ยวเห็นบ่จ้าเพิ่นตายแล้ว โอ้ บ่ค่อยมีเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อยพาไปเบิ่งฝั่งพู้น โอ้พู้นน่ะ อยู่สูงๆเนาะ my love ต้นเพิ่นเฒ่าแล้วบัดนี้เพิ่นตาย ต้นเพิ่นเฒ่าแล้วบัดนี้เพิ่นตาย มีแต่อยู่สูงๆ พู้นน่ะดกคักว่าต้นน่ะ เนาะอู้นั่นเด้ นั่นเด้ปาติดเอ้ย เพื่อนๆนี่อีกสีหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นบะเดื่ออีกสีหนึ่งนะเพื่อนๆสีนี่นี่ my love my my love ละ เห็นปะ นี่เป็นอีกสีหนึ่งนะเพื่อนๆสีเหลือง นี่ เพิ่นสุกแล้วนะ again นู่น my love มัน more have many เพื่อนๆนี่
Uh, take. Okay.
นู่น have again นี่เพื่อนๆสีเหลือง อู้ ดกบ่จ้ะ รสชาติ เดี๋ยวอ้อยจะเอาให้ซิม นี่แต่หลายเพื่อนๆ มีสองสีค่ะ สองสีสีเหลือง สีเหลืองแซ่บ เหมือนเรากินหมกฮุงสุกเลยจ้ะ สีแดง <laughs> สีแดงเหมือนเรากินเชอร์รี่ อมเปรี้ยวอมหวาน แต่ว่า สีเหลืองแซ่บ สีเหลืองกับสีแดง มีสองแบบค่ะ อืมอร่อยจ้ะ อืม เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง ส่วนใบของเขานะเพื่อนๆ เอาไปต้มเป็นซุปได้เนาะจะมีวิตามินหลายนะคะ ใบของเขาก็ต้มเป็นซุปทานได้ต้มเป็นชาทานได้เหมือนกันนะคะ เบิ่งมาก ก็โอเคนะคะเพื่อนๆอ้อยขอจบคลิปจ้า ไปแล้วจ้าเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โอเคมาลูก